สวัสดีครับ เกษตรง่ายๆ สไตล์จารย์แว่น เรามาดูอัปเดตน่าน59ตอนนี้เริ่มออกรวงเริ่มเขาเรียกว่า โน้มรวงเนาะ เนี่ยมันเริ่มมีน้ำนมแล้ว แต่เนี้ยมันเป็นข้าวพันธุ์กลาง หมายถึงว่าไม่เตี้ยมาก เป็นกลางๆ ข้าวดีของน่าน59เบอร์18นะเนี่ย คือมันจะไม่ล้ม แต่ข้อเสียก็คือ มันมีรวงสองชั้น
อ๋อ มีข้างล่างด้วย
มีข้างล่างเนี่ย เวลาเกี่ยวจะเกี่ยวยาก ถ้าเกี่ยวมือเกี่ยวยากนะ ถ้าเราเกี่ยวตรงเนี้ย <coughs> เนี่ย มันก็จะยาวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้ารถเกี่ยวอะเหมาะกับรถ
แต่ว่านี้
เนี่ยที่เราดูแลมาที่นายนน่ะนะ ทีนี้เขาผสมเกสรแล้ว เขาผสมเกสรเรียบร้อยแล้วแต่ บางรวง เนี่ย ข้างบนเขาจะดีกว่าเพราะเขาได้รับแสงแต่ข้างล่างเขายังไม่เต็มที่เท่าไหร่ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่นะ
23
23 ตุลา
ตุลา
23 ตุลา ตามแผนเนี่ยตัวนี้จะต้องได้เก็บเกี่ยวประมาณวันที่13 15ที่เราเคยบอกไว้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันรวงเขาพ่อไปนับมาแล้วเนี่ย นับไปแล้วได้300ถึง250 เมตรต่อรวง
ต่อรวง
นะ
ประมาณคร่าวๆเอาใช่ไหม
พอคร่าวๆก็นับจริงๆนั่นแหละแต่มาถัวเฉลี่ยไงนับ5รวงแล้วก็เอา5หาร
อ๋อ
ก็ถัวเฉลี่ยอยู่เกิน250ขึ้น อุ้ยมดเนี่ยความสูงพ่อสูง170นะ
ท่วมหัวเลยนะ
พ่อสูง 170อันนี้คืออัปเดตสนใจก็สั่งจองทักเข้ามาได้เปิดจำ
โอ้โห
จัดส่งให้ก็เดือนธันวา
ครับ
ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร pre-order เหรอ
pre-order ไปก่อน
pre-order ไปก่อนทักเข้ามาไว้
สั่ง ทักเข้ามาใน YouTube ก็ได้ หรือว่าในเพจ Facebook เพจเกษตรง่ายๆสายจันแว่น
ส่วนราคาก็ขายไม่เท่าเขาหรอกพอซื้อมา600ค่า รถค่าอะไรเขาคิด600กว่าบาท เราก็จะขายอยู่ประมาณ600แต่ถ้าไปซื้อตามเพจตามอะไรเขาอยู่ประมาณ800 800อันนี้ชาวนาทำเองเนาะอันนั้นร้านค้าเขาก็ต้องไปบวกต่อใช่ไหม
ใช่ อันนี้ถ้าใครติดตามมาก็จะเห็นว่าเราทำตั้งแต่แรกตั้งแต่โยนตั้งแต่ซื้อพันธุ์กันมาเลย
แต่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือทำเองขายเองนะครับ
มัน เราดูแลดีเราฉีดยา ดูแลขนาดนี้ก็ยังเกิดโรคนะไม่ใช่ว่าไม่เกิดนะเดี๋ยวเราไปดูว่าปัญหามันเป็นลาหลุมมันเป็นยังไงเกิดเหมือนกันแต่น้อยน้อยมาก
โอเค เดี๋ยวไปดูปัญหา
มีสองหลุม ปัญหาที่ข้าวตัวเนี้ย ไอ้ข้าว ช่วงที่ ฝนต้นหนาวเนี่ยเนาะฝนต้นหนาวเนี่ยมันจะมีหมอกเยอะ แล้วก็บางช่วงก็มีฝนตกด้วย แต่ปีนี้โชคดีหน่อยฝนไม่ค่อยชุกเท่าไหร่ทางชัยภูมิทางบุรีรัมย์แถวโคราชนะ แล้งแต่ว่าเราก็พยายามป้องกันไม่ให้เกิดโรคราต่างๆมันก็ยังเกิดอยู่มันก็ยังเกิดอยู่ที่เราเคยฉีดออติว่าอะโมเล่อะไรกันเราฉีดตอนนั้นนะมันก็ยังเกิดอยู่นั่นดูทางนี้ คือมันจะไม่ได้ผลผลิตเลยนะ
อืม
เนี่ยบางแปลงที่เขาไม่ได้ทำที่เขาไม่ได้ฉีดอย่างเรานะแทบไม่ได้เกี่ยวเลยนะ แทบไม่ได้เกี่ยวเลยเนี่ยคือปัญหาของมันอันนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
หายไปเป็นหลุมเลย
หายไปเป็นหลุมๆเลยเนี่ยนี่เนี่ยมีหลุมนึง
เขาเรียกโรคอะไรนะ
เกิดจากเริ่มแรกแหละเกิดจากหนอนกอ พอหนอนกอแล้วก็ใบก็เริ่มช้ำเริ่มอะไรก็ มีแบคทีเรียไม่ใช่รานะเป็นแบคทีเรีย
เชื้อแบคทีเรีย
เชื้อแบคทีเรียเข้าแล้วก็ลาม ทีเนี้ยรักษาหายไหมไม่หายนะ แต่เราฉีดป้องกันไว้เนี่ยไม่ให้มันลามไป
อืม
ได้แค่นั้นเสียก็คือตรงนี้ก็คือเสียไปเลย นี่คือปัญหาของชาวนาไม่รู้ว่าจะฉีดอะไรของเราก็ฉีด ออติว่ากับอะโมเล่ไป เชื้อไมโครอะไรที่เราเคยต้องย้อนไปดูเนาะ
คลิปที่แล้ว
คลิปที่แล้วนะเนี่ยมันจะเกิดอย่างเงี้ยที่พ่อต้องฉีดบ่อยๆเป็นแค่2
เป็นเยอะไหม
หลุมอันนี้หลุมหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวให้ดูอีกที คือนา10 ไร่เป็นแค่นิดหน่อย
ก็ถือว่า 1% นี่อีกหลุมหนึ่ง
เนี่ยอีกหลุมมีแค่เนี้ย
อ๋อก็ถือว่าโอเค
ไม่เสียหายเยอะ แต่ถ้าเราเกิดแล้วอย่างเงี้ยเราไปฉีดแล้วไป ไม่ฟื้นแล้วไม่ฟื้นแล้วมีแต่เราฉีดรอบๆเนี่ยไว้ไม่ให้ลามไปเท่านั้น อันนี้เราดูแล ข้าวที่ดีคือต้องเสมอกันนะไม่มีตรงไหนสูงตรงไหนต่ำนะ เราดูแลให้เสมอกันเลย ไม่มีที่สูงไม่มีอะไรอ่ะถ้าเป็นโบราณก็ตรงไหนมี ขี้ควายเยอะฝุ่นเยอะไอ้ปุ๋ยคอกเยอะก็จะสูงใช่ไหม แต่ของพ่อดูแลเท่ากันหมดอันนี้ที่มาดูอีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้เขาเรียกว่าขาวหอมวิสุทธ์นะขาวหอมวิสุทธ์ เป็นข้าวพัฒนาโดยเอกชน ชื่ออาจารย์ตุลาง เป็นข้าวเตี้ยอันนี้เตี้ยจริง ดูต้นเขาจะใหญ่นะ
อืมลำต้น
เนี่ยต้นใหญ่เนี่ย มันจะเท่ากับนิ้วชี้พ่อนะ
ครับ
เนี่ย เขาจะรวงสั้นๆคอสั้น เนี่ย แต่ตอนเนี้ยพ่อจะคัดออก อย่างเงี้ยมันไม่เอา ไม่อาจจะเป็นพันธุ์เดียวกันก็ช่าง ก็ต้องถอนทิ้ง
ทำไมครับ
มันจะเป็นข้าวปนเนี่ยเป็นข้าวเจ้าปนหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราไม่ชัวร์ไง
อืม
เราจะไม่ให้มีนะไอ้ที่มันโดเดที่เราเคยทำมาแล้วเนาะเราจะเอาออกให้หมด ตอนนี้จะเอาตั้งแต่รุ่นเดียวกันหมดเพราะว่าเราต้องการคัดข้าวคุณภาพเพราะข้าวตัวนี้ราคาสูงพอซื้อมาโล200แต่ถ้าสั่งจองไว้ตอนเนี้ย150ได้แต่เราจะไปอัปเดตตอนรวงมันจะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะ
อืม
แต่ตอนเนี้ยมันจะออกช้ากว่าน่าน59ทางนู้น น่าน59ทางนู้นทางนี้หอมขาววิสุทธิ์ หอมขาววิสุทธิ์พอเราเก็บเกี่ยวนั้นเสร็จเราก็มาเกี่ยวแต่นี่เป็นการวางแผนเราไม่ทำพันเดียวไว้หมด เพราะว่าการเก็บเกี่ยวมันต้องมีระยะเวลากว่าทางโน้นจะเสร็จก็มาต่อทางนี้เลยอย่างเงี้ยนะ เนี่ย อันนี้ก็ดูแลอย่างดีเหมือนกันถือว่างามได้นะเนี่ย ไม่สูง
อืม
คือข้าวที่ได้ผลผลิตเยอะเนี่ย สุกแล้วให้ได้ระดับคอระดับหน้าอกเนี่ย ถือว่าให้ผลผลิตเยอะ
อันนี้โครงการเกี่ยวเอาอะไรเกี่ยวเนี่ยคนเกี่ยว
คงใช้เครื่องตัดหญ้า
<laughs>
แต่ก็
อ่า
คือมัดเป็นฟ่อน แล้วก็มาจะสีหรือจะตีหรือจะใช้ ไอ้รถไถ ล้อหมุนน่ะแล้วก็แย่ไอ้ฟ่อนเขาเรียกฟ่อนข้าวเนาะเข้าไปมันก็จะร่วง
อ่า เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันเรื่อย
เขาอัปเดตว่าเราจะทำยังไงก็คิดไว้หลายวิธี
ๆอันนี้ก็สั่งจองกันได้
สั่งจองกันได้คงจะส่ง ธันวา จัดส่งให้แต่แนะนำนิดนึง ข้าวถ้าพันธุ์นี้นะ เราจะต้องเกี่ยวเร็ว ถ้ามันเหลืองพับพึงแล้วรีบเกี่ยวเลยอันนี้เอาไว้สำหรับกิน มันจะหอมข้าวพันธุ์นี้มันหอม หอมขาววิสุทธิ์ชื่อเขามันจะหอมจะนุ่มแล้วก็ดีอย่างหนึ่งเวลา เป็นข้าวเก่า คือเก็บไว้นานครบปีเนาะเขาเรียกว่าข้าวมีน้องอ่ะ เวลาเราเอามาถ้าเป็นข้าวทั่วไปนี่มันจะแข็ง ภาษาลาวเขาเรียกว่าเงยมันจะเงยปั้นบ่เข่าแต่ข้าวตัวเนี้ย สามารถที่จะเหมือนข้าวใหม่เลย พันธุ์นี้นะพันธุ์หอมขาววิสุทธิ์เนี่ย ถึง ขวบปีว่างั้นเถอะ1 ปีขึ้นไปเขาเรียกข้าวเก่าเนาะข้าวเก่ามันจะ เวลาเราปั้นแล้วมันไม่ติดกันนะสำหรับข้าวเหนียวเนาะแต่ตัวเนี้ยหอมนุ่มแล้วก็ปั้นติดกันสามารถที่จะ เจอหน้าน้องแล้วก็ยังไม่เป็นไร
อ๋อ
เขาเรียกเจอหน้าน้องหมายถึงว่า ฤดูมันครบ มีน้องใหม่ออกมาเนี่ยข้าวก็จะกลายเป็นข้าวเก่าข้าวเก่านี่จะคุณภาพมันจะ เวลาปั้นมันจะบดแซบมันจะไม่เหนียวนะไม่เหนียวไม่นุ่มแต่พันธุ์นี้เหนียวนุ่มแล้วก็สำหรับคนเบาหวานเราเคยแนะนำไปแล้วนะและอีกอย่างหนึ่ง เขาว่าได้เยอะได้ไร่ละตัน ได้ไร่ละตันเดี๋ยว ฝากไว้สนใจก็ทักเข้ามาธันวาส่ง ราคาพิเศษค่าส่งเดี๋ยวคุยกันได้ ใกล้ๆเนาะ
ครับ